คราวนี้คนอะคูสติกถามคนไฟฟ้าอย่าง PAPABENZ
อือฮึ
หลายครั้งที่พี่เล่นกีตาร์ Fender เมื่อก่อนเวลาจัดเสียงเนาะ
อือฮึ
พี่แหยงมากเพราะเล่นอะคูสติกมันจะเงียบมาก แต่พอเล่น Fender แล้วพี่ไม่ค่อยเข้าใจลักษณะการจี่ของ humbucking กับ single coil ปกติเนี่ย มันเงียบไหมหรือว่าพอสับไปปุ๊บแม่งจะจี่เลย โดยเฉพาะพวก humbucking อ่ะ
Humbucking จริงๆจี่น้อยกว่าครับพี่บอมแต่ก็มีเหมือนกัน
เอ่อ
เหรอครับ
มีเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าครับผม
อธิบายเพื่อนๆเราครับว่าคำว่า
แต่ถ้ามีมาก
humbucking อ่ะ มันก็คือ มันเพื่อนๆจะเห็นปิกอัพของกีตาร์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ มันจะเป็นคู่กันคู่กัน
ใช่ครับโอเค
ตัว humbucking อ่ะนั่นแหละขอบคุณครับ
อ่า
humbucking นั่นแหละครับ
โอเคครับผม humbucking ก็คือการต่ออนุกรมครับพี่บอมก็คือถ้าเป็นอะคูสติกก็จะมียี่ห้อหนึ่งที่ต่ออย่างนี้ก็คือทาคามิเนะ
ครับ
ทาคามิเนะที่มันใส่สลับพี่มุดพี่บอมนึกออกไหมครับ ที่มันเป็นไอสะพานสายของมันบิดหลังที่มันตัวทำสลับเหมือนรุ่นก่อนๆพี่บอมเคยเห็นใช่ไหมครับจำได้ไหมครับ
ครับครับครับ
ทาคามิเนะ นั่นมันต่ออนุกรมนะพี่บอม
อ๋อครับ
ครับนั่นแหละมันเลยแน่นเพราะอะไรทาคามิเนะถ้าดีดปรับเราเห็นไหมพี่บอมเสียงโอ้โหไม่ค่อยได้เรื่องเลยครับมันแต่ถ้าภาคไฟฟ้าของมันใครสู้มันได้ครับผมถาม
ภาคไฟฟ้ามันดี
นั่น ใช่ครับจริงๆข้างในผมเคยแกะซ่อมพี่บอมมันเป็นอนุกรมเป็น humbucking นะครับ นั่นแหละก็
เคยแกะ
การต่อ
แม่งซ่อมยากอย่างเงี้ย
ใช่ครับค่อนข้างยากครับทาคามิเนะทีนี้ humbucking ก็คือการต่อแบบวนครับพี่บอมก็คือมันใช้สองตัวขดลวดสองคอยแล้วมันวนกันคือชนกันเลยครับผม
หนีกันหมด อืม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 
แต่ single coil มันเป็นอันเดียวทีนี้พอต้านทานสูงพี่บอมมันก็ต้านทานคือมันลดเสียงจีได้มากขึ้นครับผมเพราะว่าแรงต้านทานมันสูง
อืม
อืมอืม
ทีนี้พอเป็น single coil พอเป็น single coil อันนี้ผมให้ดูนี่เหมือน Tele อันนี้ของ Tele มันเป็นอันเดียวพี่บอม พออันเดียวทีนี้มันไวมากในการรับสัญญาณครับผมแต่ความโปร่งเสียงมันสูงความแน่นมันน้อย มันเลยรับสัญญาณรบกวนไวมากกับไอ้พวกนี้แต่ทำให้เสียงเพราะไอ้พี่บอมแต่เวลา มันสับเก๊กผสมมันเห็นไหมครับพี่บอม Fender พอสับเก๊กผสมมันจะลดเสียงจีลง